Just a minute more of your time. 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 Mm.
เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เอ่อเดินตัดหน้ากล้องด้วย <laughs> โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับ HacLiT กันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กับการเปิด gacha น้อง escoffier นะครับผมเนาะโอ้โห นี่คือน้องที่แบบโอ้โหผมเฝ้ารอเลยนะเออเฝ้ารอเลยนะครับผมเนาะเออก็คือที่จริงก็ไม่ได้คิดจะกดหรอกแต่ว่าน้องออกมาแล้วน่ารักมากนะครับผมเนาะอ่าก็เป็นน้อง escoffier นะครับผมเนาะก็ซึ่งอ่าคนก็จะล้อๆกันนะครับว่าคือกอร์ดอนแรมซี่ของเตวัตนะครับ <laughs> กอร์ดอนแรมซี่เออซึ่งน้องก็จะใส่ใจในด้านอาหารค่อนข้างที่จะอ่าซีเรียสนะครับผมเนาะซีเรียสเลยนะครับผมโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิด gacha กันนะครับซึ่งตู้ rerun รอบนี้มากับนาเวียด้วยโอ้โหนางเอกประจำเมืองโอ้ยนะโอเคนะครับผมอ่าแล้วก็มีอะไรอ่ากำหนดค่าชะตาโอ้โหอาวุธอยากได้ทั้งทั้งคู่เลยเออใส่ขวานไปก่อนนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้เรามากดน้องเอสกันนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปวันนี้เรามีแขกนักชิมด้วยนะครับผมก็คือลินนี่ลินเน็ตแล้วก็นาเวียนั่นเองนะครับเนาะเออซึ่งเดี๋ยวเราไปที่โอ้ไปที่ร้านอาหาร น้องแกก่อนร้านอาหารน้องแกอยู่ไหนเนี่ย อ่ะตรงแถวแถวนี้แล้วมั้งโอเคนี่ครับเรามาที่ร้านอาหารน้องแกกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันฮ่อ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 ไหนขอฉันขอฉันดูเชฟหน่อยฮะเรียกเชฟออกมาหน่อย นะครับอืม ต้องมี roleplay นะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้แหละอันนี้ก็คือร้านของน้องแกนะครับเนาะเออเดี๋ยว มันลองดูกันแล้วกันเนาะเออข้างบนมันมีอะไรไหมลองขึ้นไปดูกัน เช็คเช็คเช็คนิดนึงเช็คนิดนึงเช็คนิดนึงอ๋ออันนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรายืนอยู่ตรงนี้แหละนะเออเผื่อแบบให้น้องแบบมาต้อนรับแขก ลินนี่กับลินเน็ตนี่พนักงานโอ้โห แหม่ยังรู้ด้วยนะว่ามีอะไรสวัสดีนะครับที่รวบรวมอาหารชั้นเลิศศิลปะขอให้คุณเพลิดเพลินกับอาหารที่นี่ เกี่ยวกับการแสดง อ๋อลินนี นี่ไงมีลินนีกับลินเน็ตด้วยครับ นะเขาจะมาแสดงมายากลเนี่ยแหละนะถ้าคุณลูกค้ามีโอกาสได้เจอถือว่าโชคดีสุดๆโอ้นี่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 ผมลินลินนีนะเนี่ยนี่ยืนอยู่ตรงหน้าเลยนะโอ้โห หวังว่าคุณลูกค้าจะแบบ ได้เจอกันนะแต่ว่าเรียกเชฟมาก่อนเรียกเชฟมาก่อนโอเคก็เราเริ่มเลยแล้วกันนะครับเอ้ยมันมันมีเพชรอะไรให้ไหมอ้าวนี่ไงลืมเก็บนี่ต้องเก็บให้ครบนะเก็บให้ครบทุกเม็ดโอเคงั้นก็ มาเราเริ่มกันเลยนะครับธรรมเนียมเราเหมือนเดิมสิบโลแรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเราไป ผมไม่รู้ผมมีประวัติไหมนะ ถ้าออกผมไม่กดต่อนะ ถ้าออกไม่กดต่อนะ เหมือนผมจะมีประวัติอยู่นะว่าผมไม่ได้กด
化学料理のシェフ、パーソナルスタイル、エスカフィー。
<laughs> ทำไมแม่งเป็นทุกเกมเลยวะ มึงจะโชคดีทุกเกมไม่ได้ ยกเว้น Honkai Impact เอ้ย เออ ถูกครับ เอ้ย Honkai Star Rail คือผม อ๋อ มัน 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 มันยี่สิบโลนี่ป่ะ คือผมเพิ่งเปิด Arlecchino ไป โอเคครับทุกคน อ่า ก็คลิปจบแต่เพียงเท่านี้ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เพราะผมแค่อยากได้น้อง เออ แต่ได้น้องมาทันทีทันใด โอ้โห ไปเรียกเชฟมาเดี๋ยวนี้ นี่ เชฟมาแล้ว โอ้สิบโลเท่านั้น เอ๊ะ เฮ้ย เพิ่งเห็นดีไซน์ชุดน้อง
いつになったら
โอ้โห
また公園に来てくれるかしら。はっ。
ชุดคือแบบ ทำงานอาหารล้วนๆอ่ะ เออ นะครับ อืม <laughs> โอ้โห อันตราย อันตราย โอเค ก็ เอ่อ น้อง น้องทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าน้องสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เห็นเขาบอกว่าเป็น support สาย อ่า ของตี้น้ำแข็งนะครับ ซึ่งอายากะ แล้วก็ไอตัวอื่นๆน่าจะได้ใช้เนาะ อ่า เดี๋ยวลองดูกัน มี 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 มีตัวอะไรให้ใช้บ้างเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมมี อันนี้ลอสเคิร์กนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามาไหม อันนี้นี่ นี่ ตี้อายากะ อ่า ตี้อายากะ ก็มีแค่เนี้ย <laughs> มี มีแค่นั้นอะไม่รู้ คือผมไม่รู้เรื่องธาตุตัว sup ของทีมแข็งเลยนะ เออ ซึ่งก็มีแค่น้องเอสอะที่แบบ น่าจะเป็นตัว sup น้ำแข็งอีกตัวหนึ่งได้ โอเค เดี๋ยวเอา เอาน้องเอสมาใส่ก่อนเลยเออ
気晴らしに出かけましょう。
เอาน้องเอสมาใส่ก่อน
その間に熟成されて美味しくなるわ。
นี่ full น้ำแข็ง นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปลองตัวละครกันนะครับ ว่าน้องจะเก่งกาจมากแค่ไหนเนาะ โอเคนะครับ ก็มากันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทีมน้ำแข็งที่มันตั้งมาให้ก็จะมีน้องเอสคอฟฟี่นะครับ น้องเอส เออ <laughs> เรียกชื่อเต็มตลอดเลย น้องเอสแล้วกัน อ่ะ เรียกน้องเอส น้องเอสนะครับ แล้วก็มีเฟอร์มิเนต ซิงชิล แล้วก็มิกะนะครับผม มิกะนี่มันมาตอนที่ผมไม่ได้ ไม่ได้เล่นมั้ง มันมีช่วงหนึ่งหยุดไปนิดนึงอ่ะ เออ หยุดไปแบบหายไปไม่ได้กดกาชานะครับ เออ โอ้โห อันนี้ก็เป็นตัวน้ำแข็งแล้วเนี่ย มีหน้าไม้ด้วยเว้ย โอเค งั้นลองดูกัน กดแล้วน้องทำอะไรได้อะ
インスピレーションに身を任せて。
กดแล้วทำอะไรได้เนี่ย แล้วมันให้เราตีเหรอ ตีน้ำแข็ง ตี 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 อ่ะตีเสร็จ อ๋อได้ buff อาหาร ทำทำไม
にお任せを。
โอเคอ่ะกดครั้งเดียวอ๋อ
食品に甘いもの。
มันมีกดค้างกับกดครั้งเดียวเมื่อกี้ผมกดค้าง
目も舌も満足させてあげる。
ulti นี่ ฮุบฮุบฮุบ ฮู้ฮู้ฮู้ชูชูชาชาฮุบ โอเค
お別れの時間。
นี่คืออะไรไม่รู้
ガンのように。
โอเค สับเละอืม ทำหน้ามาอืม ทำกับข้าวทำกับข้าวนี่นี่ตีตีทำกับข้าวฮึบฮึบ โอเค แล้วก็เอา
治療は僕にお任せを。
แล้วก็ ulti
目も舌も満足させてあげる。
ฮึบ แปลว่ามิกะมันเป็นตัว sup ใช่ไหมเนี่ยดูทรงเหมือนตัว sup เลยอะเออโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้อง escoffier นะครับผมเอ้ยแต่รอบนี้มันเออมันไม่ได้อยู่ในนัดลานเนาะ <laughs> ไอไอตรงซ้อมมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบต้องเดินอะไรเยอะนะครับเออ กำลังจะถามเลยทำไมมันสั้นนิดเดียวนะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับน้อง escoffier นะครับผมเนาะเออคือ ถ้าเห็นคลิปไวนะครับก็มีอยู่สองอย่างก็คือไม่หลุด rate กูก็ โชคดีนะครับผมอย่างไออนักซาคือไอ้นั่นแม่งโหดจริงนะครับคือหลุดแม่งแบบ หลุดแบบ มึงหลุดอะไรนักหนาเออนะครับผมโอ้โหถือว่า save เพชรไปนะเออเพราะผมจะเก็บรอสเคิร์กไงเห็นเขาบอกว่าสเคิร์กจะมาแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่นะอ่ะอย่างอเล็กซิโนนี่ผมก็เปิดไป เปิดไปเยอะอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยมาวิก้าอเล็กซิโนแล้วก็น้องเอส escoffier มาต่อ เออถือว่า ขอบคุณครับ <laughs> ถือว่าขอบคุณครับเออนะครับผมโอเคก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับ กับกับกับอืม โอเคเดี๋ยวผมลืมดูเลยอาวุธน้องมันคืออะไรอะ อาวุธน้องมันให้ความแรงคิทำไมให้ความแรงคิอะคือถ้าอย่างของ นาเวียเออว่ะทำไมทำไมให้ความแรงคิวะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครใช้อาวุธนี้อยู่ ในทีมนะครับอ่ะอ่ะตัวละครนี้เมื่อใช้อาวุธอยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ อ๋อนี่ไงมันเลยเป็นซับหรอ และหลังจากทำการรักษาผู้ใช้อาวุธนี้นะครับแล้วก็ตัวละครที่ได้รับการรักษาจะได้รับเอฟเฟกต์ Sweet Echo ซึ่งจะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีและเอฟเฟกต์ข้างต้นยังคงเกิดขึ้นได้แม้ผู้ใช้อาวุธนี้อยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้โอ้โหมันคือห่อที่แบบไปได้ทุกที่เลยเหรอ มันคือหอกที่เอาไปใส่กับ sup ตัวไหนก็ได้ครับ แล้วค่าแล้วได้ค่าเป็นความแรงคีอ่ะ เดี๋ยวนะขอขอดูน้องแป๊บนึงนะ อ่าเราเราจะดูรายละเอียดน้องได้จากไหน นะครับ มันมีอะไรบ้างเนี่ย อ่า อันนี้ skill ตีธรรมดานะครับ อ่า นี่ อันนี้กดเนี่ยมันมีทำความเสียหายน้ำแข็งเป็นวงกว้าง เป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ กลไกทำอาการอะไรทำอาหาร โหมดจัดเก็บอุณหภูมิต่ำจะเคลื่อนที่ตาม อ่า อันนี้กด E ค้างใช่ไหม อะไร จะเคลื่อนที่ตามตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขนาดนั้น แล้วก็ยิงพาเฟ่เยือกแข็งใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเป็นระยะนะครับ เพื่อสร้างความเสียหายน้ำแข็ง อันนี้คือกดกดธรรมดาใช่ไหมเนี่ย อันนี้กดธรรมดาครับ อ่า พลังปฐมภูมิสสาร เมื่อ escoffier เปิดใช้กลไกทำอาหารโหมด จัดเก็บอุณหภูมิต่ำจะปล่อยให้ Searching Blade ออกมาครับ สร้างความเสียหายน้ำแข็งเป็นวงกว้างที่มีสสารอยู่ และกดค้างนะครับก็คือใช้โหมดปรุงอาหารด่วน ด่วนทันใจนะครับ ก็คือได้อาหารมาเมื่อกี้ที่เราลองทำกันเนาะเออเพื่อเปิดใช้กลไกทำอาหารอเนกประสงค์นะครับ แบบเต็มสเปกตรัมอืมโอเค แล้วก็ulti นะครับ สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต โอ้ ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย เอ้ย งั้นไดเดียนาก็ไม่ต้องใส่แล้วดิ ไดอาน่าน้อง เออ ไม่ต้องใส่ละ จะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของ escoffier ด้วย โอ้ เป็นการ heal ที่ขึ้นอยู่กับ อ่า stat เอ ที เค นะครับ ค่อนข้างดีนะ แล้วก็หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตาย Scoring Cut นะครับ แล้วก็ escoffier จะได้รับเอฟเฟกต์ Rehab Diet นะครับ เป็นเวลา เก้า วินาที ทุก หนึ่ง วินาทีจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต ให้แก่ตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ โดยปริมาณการฟื้นฟูของ escoffier จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะของพลังโจมตีของ escoffier นั่นเอง แล้วก็ Inspire อะไร Inspiration Impressive Seasoning นะครับผม เมื่อในทีมมีตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็ง นะครับ อ่า เมื่อ skill ธาตุ อ่า low tempo tempo อะไรวะ temperature cooking นะครับ ก็คืออุณหภูมิต่ำแล้วนะ หรือถ้าไม่ตาย Scalding Cut นะครับของ escoffier โจมตีโดนศัตรูนะครับ จะทำให้ความต้านทานน้ำแข็งและความต้านทานน้ำนะครับ ลดลงนะ ก็ ห้าสิบ สิบห้า ห้าสิบห้า นะครับ ก็ ถ้ามี อ๋อ มันเลยใส่ เมื่อกี้มันเลยใส่แบบธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งมันเต็มเต็มตี้เลยอะอ๋อ เราก็ลดต้านทานไอ้พวกนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเป็นเวลา สิบสอง วิ โอ้ my god โคตรเยอะ คือเล่นเล่นทีมน้ำแข็งน้ำได้เลยครับ ทีมแช่แข็ง อ่า แล้วก็อันนี้ cooking นะครับ อ่า กดกดค้างไว้ก็จะ ทำการ อะไรปล่อย skill นะครับ low temperature นะครับ ก็คือ อ่า อะไรทำอาหารแล้วแหละนะครับ อ่า แล้วก็วางกลไกไว้สนาม อ๋อ มันมี มันมีไอ้นี่อยู่ครับจำเป็นต้องใช้เวลาในการซื้อวัตถุดิบใหม่แต่ละสัปดาห์ คุณสามารถทำอาหารด้วยวิธีนี้ได้เพียงจำนวนหนึ่ง ได้เพียงได้เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้นจำนวนในการ ทำอาหารจะ reset ทุกวันจันทร์นะครับ อะไรอ่ะทำไม ทำไมมัน ก็คือถ้าเราสร้าง อันนี้แล้วใช่ไหม ก็คือเรากดอีค้างทำอาหารเสร็จ กก็ต้องไปรอวันจันทร์หน้าเลยใช่ไหม ถึงจะได้สร้างอีก นี่น่ารักอ่ะน้องก็เดี๋ยวต้องไปลองเล่นเนื้อเรื่อง ของตัวละครน้องนะเออแล้วก็แพทนี้นะครับมันมีอ่าเราจะกลับหวนคืนไปที่มอนสเตดด้วยนะครับผมเนาะก็ทุกคนก็อย่าลืมไปเล่นกันนะเออนะครับผมเราได้กลับมาบ้านเกิดเราแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นแต่ว่าที่สำคัญก็คือมันกลับมาที่มอนสเตดเมืองที่แบบเป็นเมืองเริ่มเริ่มต้นของเราแล้วก็ข้อมูลอะไรของเมืองนั้นก็ยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับการที่กลับมาครั้งนี้อาจจะมีอะไรที่สำคัญกับเมืองมอนสเตดด้วยก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
It comes alive.